สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กับ map animeadventures นะครับ หรือ AA นั่นแหละนะ จากที่เราค้างไว้ใน EP ที่ 1 เนาะ ตอนนี้เราก็ มาลง story นะครับ ตอนนี้เราอยู่ story ที่ 2 นะ นี่ก็คือ story ด่านไททันนั่นแหละ act ที่ 6 นะครับ เป็น act สุดท้ายแล้วของไททันนะ เราอาจจะเปิดตัวมาสวัสดีคนดูแบบแปลกตาหน่อยนะ ว่าปกติ เนี่ยเราจะสวัสดีคนดูเนี่ยตอนที่แบบเราตอนอยู่หน้าล็อบบี้ใช่ไหม ทีนี้เรา เปลี่ยน feel กันบ้างนะครับ เราไม่ใช้หน้า story แล้วเพราะว่า ผมรู้ว่าพวกคุณไม่ดูผมอยู่แล้วนะครับ เนาะเพราะงั้นเนี่ยจะเปิดตัวตรงไหนหรือจะ ทำอะไรแบบไหนทำคลิปออกมาดีขนาดไหนพวกคุณไม่ดูอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพวกคุณก็กอคลิปบางคนนี่คือแบบเห็นผมพูดอย่างนี้นี่คือโอ้ยเหี้ยรับไม่ได้ไม่ไหวว่ะโอ้ยต่อเต่าไม่พูดอย่างนี้ ปิดคลิปเลยแล้วกัน ไม่ติดตามด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมรู้แหละเพราะฉะนั้นนะครับผมจะทำแบบนี้ จบกันมาอย่างรวดเร็วนะครับใน story ที่2 act ที่6นะ จบเร็วเหมือนเราตัดคลิปนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ตัดนี่แหละ และหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราจบด่านที่2มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้กดรับ รางวัลอะไรให้มันเรียบร้อยหมดเรียบร้อยเลย นะ ไม่ว่าจะเป็น quest ต่างๆเรากดรับหมดเลยนะครับที่มันสามารถให้เพชรแก่เราได้นะเราก็ต้นมี 2,500 เพชรแล้วนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปด่านที่3เนี่ย เราก็ต้องสุ่มเช่นเคยนะ 2,500 เนี่ยน่าจะได้ประมาณ5โลนะ เราต้อง มาดูกันนะครับเราจะได้ตัวอะไรนะ และแล้วนะครับหลังจากที่เราสุ่มไปสักพักหนึ่งนะครับเราก็ได้ตัวละคร mythic ตัวแรกของเรามาแล้วนะ มันอ่านว่าชื่ออะไรเนี่ยชื่อเฮกไหม เอาว่าชื่ออะไรก็ช่างมันแล้วกันนะครับเราขี้เกียจอ่านชื่อเนาะเป็นตัวตีเวท นะธาตุดอกไม้นะ เป็นตัวตีฮิวด้วยนะครับโอเคอย่างน้อยเราก็มีตัวตีฮิวนะ อุ่นใจไปได้อีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับโอเคในเมื่อตัวละครของเรามันมีมาขนาดนี้แล้วนะ พร้อมกับว่าเราก็ได้ตัวละครอย่างสปีดวากอนมาแล้วนะหรือตัว CEO ในการปั๊มตังมาด้วยนะครับถึงจะ ไม่ได้บูมามาก็ตามลุยเลยแล้วกันนะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนอาจจะเบื่อเสียงผมแล้วนะครับไปกันเลยไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึง story ที่3นะครับใน act ที่6แล้ว act สุดท้ายแล้วนะครับ นะ มันดูยังไงวะเนี่ย ไม่มีบอกนะครับหรือว่าเราดูไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบด่านเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะรู้นะครับว่า ผมเล่นถึง act ที่6จริงๆนะครับไม่ได้ใช้ world skip นะแต่ว่า ตอนนี้ณเวลาประเทศไทยตอนนี้นะครับที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเวลานะ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอาไปดูซะ 23 นาฬิกากับอีก 10 นาทีนะครับ วันพุธที่ 26 นะ ดูเสร็จแล้วใช่ไหม แบ็กกลับมานะครับ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ ไม่นะ
A few moments later.
กลับมากันแล้วครับทุกคน โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายฉากจบให้ดูเมื่อกี้นะ เพราะเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ คอมเก็บบึ้มนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือ คอมใช้มานานแล้วนะครับ ใช้งานหนักด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครใจดีนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผม เข้าได้นะ สปอนเซอร์ ผมรอสปอนเซอร์อยู่นะ โอเค นอกเรื่องมาเยอะแล้ว ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยที่ผมให้ดู เวลาล่าสุดตอน ก่อนที่คอมผมมันจะมีปัญหาเนาะ มันก็คือ 21 นาฬิกากับอีก เอ้ย 23 นาฬิกากับอีก 10 นาที เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยที่ผมมาอัดคลิปต่อจากตรงเนี้ยที่ผมมายืนตรงเนี้ย หน้าล็อบบี้อย่างเงี้ย ตอนนี้มัน 23 นาฬิกากับอีก 16 นาทีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะลงถึงแค่การลง story เนี่ย ผมจะลงถึงแค่ด่านนารูโตะนะ หรือก็คือด่านแซนวิลเลจก่อนเนาะ แต่ว่า แซนวิลเลจเนี่ยผมจะขอใช้ world skip ก็แล้วกันเนาะ แต่ในใจก็อยากเล่นไปทีละด่านนั่นแหละ แต่ว่า ผมอยากให้มันเสร็จก่อน 23 นาฬิกา 30 นาทีเนาะ เพราะว่า ผมต้องไปตัดคลิปต่อเนาะ เอาง่ายๆว่าก่อนเที่ยงคืนนะครับ ผมต้องตัดคลิปเสร็จแล้วเนาะ เพราะว่าเพื่อเตรียมการไว้สำหรับลงคลิปในวันพรุ่งนี้เนาะ ก็ การอัดคลิปตอนเนี้ยมันก็อาจจะทุกคนอาจจะได้ดูตอน วันที่ 27 ช่วงเย็นๆนะครับ ผมถึงจะว่างมาลงให้เนาะ เพราะว่าผมต้องทำงานนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือต้องทำงานด้วยเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ย มันก็ดึกแล้วนะ จะให้มาใช้เสียงอะไรแบบ เต็มร้อยมันก็คงไม่ได้ นะครับ ก็เกรงใจข้างห้องแล้วก็เกรงใจ คนที่อยู่ด้วยกันด้วยนะครับ พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วนะ เอาว่าเราขอ world skip ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไปเจอกันใน wave ที่ 15 ของด่านนารูโตะแล้วกันนะครับ ไป โอเค มาทุกคนตอนนี้ เราก็มาอยู่กันใน wave ที่ 14 แล้วนะครับ wave ต่อไปก็เป็น wave ที่ 15 นะ ก็คือ wave สุดท้ายแล้วนะครับ กับการ ลง story นะ ในด่านแซนวิลเลจหรือด่านนารูโตะนั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ เราก็จะลงถึงแค่ด่านแซนวิลเลจก่อนนะ เพราะว่า มันไม่ทันนะครับ เรารีบสุดๆแล้ว มันไม่ทัน เพราะว่ามัน เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สปอนเซอร์ร้านคอมเข้าได้นะครับ ผมรออยู่ครับ ขอบคุณครับ แต่มันนานจังล่ะ เฮ้ย นาน wave 15 จัง เอ้ย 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 มาแล้ว wave 15 แล้ว จบสิ บอสออกมา ตูม ยิงลำแสงใส่ไปน้องแฮกลูกพ่อ อ่านชื่อว่าอะไรเนี่ย เฮกไหม เฮก หรือแฮก แฮกกี้ แฮก ก็ เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ชื่อก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดบอกว่าให้คอมเมนต์ทำไมนะปกติมันไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์อยู่แล้วนะไม่ค่อยมีคนบอกเราด้วยนะครับนะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว เราเจออะไรนี้อ้าว ปะโถเอ้ยทำให้ตกใจปะโถนึกว่าแต่จะแน่ ผ่านแอคที่6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ เรากลับหน้าล็อบบี้กันแล้วกันนะ ไปสุ่มตัวละครซะหน่อยนะก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับเพราะว่า ตัวละครฟาร์มเงินของเราเนี่ยมันมีแค่ตัวสปีดวากอนนะ เราอยากได้ตัวบูมามาด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่ามีตัวได้ตัวมิสติกมาเพิ่มก็จะดีมากนะครับเพราะว่าถือเป็นกำไรนะ แต่เป้าหมายของเรานะครับเราต้องการตัวบูมานะ ตอนนี้เพชรที่เรามีนะครับมันมีอยู่ 2,490 นะเราสุ่มไปเลยแล้วกันเนาะเราจะเป็นเสียดายเพชรนะครับเป้าหมายของเราคือบูมานะ อันนี้เราก็อาจจะเห็นคนมันวิ่งเยอะแยะหน่อยนะเพราะว่าเราอยู่ในเซิร์ฟรวมนะครับเราไม่ได้ ไปเปิดในเซิร์ฟ VIP ของเรานะ หมายว่าเราอยู่ในเซิร์ฟรวมเราก็อาจจะเห็น ตัวคนวิ่งหน่อยแล้วกันนะอดทนนิดนึงนะใกล้จะปิดคลิปแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูด้วยนะเอาช่างมันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า สุ่มหมดเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นแหละ ทนอีกนิดนึงนะครับทุกคนใกล้จะไม่ได้ยินเสียงผมแล้วนะครับผมใกล้จะปิดคลิปแล้วทนอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว สุ่มตรงนี้เสร็จก็นั่นแหละ จะได้ไหมเนี่ยตัวบูมาเนี่ย หมดครับ โอ้อีกแค่10ก็ไม่ให้ หยวนให้กันหน่อยได้ไหมล่ะลดให้หน่อย10 บาท เราก็ไม่ได้บูมาเลยนะ เพราะงั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยจับกินอย่างเดียวนะครับ กินเข้าไป กินไปกินไป ไอ้ตัวนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อมันมีประโยชน์นะครับ เหมือนคุ้นๆนะคุ้นๆเหมือนมันตีเลือดไหลได้นะไอ้ตัวนี้ แต่ไม่ชัวร์นะครับเดาเฉยๆเราก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์ร้านคอมสามารถเข้าได้นะครับติดต่อที่ลิงก์ตรง description นะครับผม ขอบคุณครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วก็ไว้เจอกันใน EP ที่ 3 บ๊ายบายครับทุกคน